สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ตื่นขึ้นมา ประมาณโมงกว่า 2 โมงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ากะ เมื่อคืนนี้อาจจะ หน่วยพลังงานหรือว่าคอนวอยของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ว่าสิเก็บเวทีแต่เมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันดึกแล้ว เพิ่นก็เลยบ่เก็บ เพิ่นก็เลยมาเก็บยามมื้อเช้า ออกไปดูบรรยากาศนะคะ มื้อนี้ครึ้มครึ้มครึ้ม บางหันแม่ติ๋มเปิดประตูออกมาแดดอยู่ แต่ว่ามันครึ้ม เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ แต่ต้องรอดูอาการก่อนว่ามันจะตกหรือมันไม่ตกนะคะ ไปชมบรรยากาศข้างนอกกันเลยนะคะ เก็บของแล้วพี่น้อง เก็บของแล้ว เพื่อที่ว่าสิรื้อเวที มื้อแลงเราก็สิเดินทางลงกรุงเทพมหานครกันนะคะ รถออกก็จะประมาณ 1 ทุ่ม แม่ติ๋มกะ หลังจากที่ถ่ายคลิปแล้วก็สิแต่งข้าวแต่งของนะคะ ไปพร้อม รถบัส ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เรียงเปงปางพี่น้อง ขอบคุณในทุกกำลังใจนะคะ ตอนเมื่อคืนนี้ตอนเลิกแล้วแม่ติ๋มกะ ได้ หัวหน้าเพิ่นแจกเนื้อย่างเนาะพี่น้องเนาะ หัวหน้าเพิ่นแจกเนื้อย่างก็เลย นั่งกิน โอ้ ซั่วแล้วได้ก็ตี 1 กว่า เพื่อสิกินแล้ว ก็เลยว่าสินอนต่อ ก็เลยนอนบ่หลับ แล้วมันเคยตื่นยามนี้แล้ว ตื่นมาเพื่อที่ว่าสิเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ถ่ากะถ่าเนาะ ผู้ถ่ากะถ่า ย้านว่า เอ้า ลาวคือนานลุกแท้ว่าซั่น แต่ว่าคลิปผู้อื่นก็มีอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าแม่ติ๋มทันหมู่บ่ แม่ติ๋มบ่ทันหมู่ดอก ป๋าหมดลาวก็ออกมาแล้ว อาจารย์ชัยก็บ่ทันได้เห็น แต่ว่าเห็นรถป๋าหมดแล้ว ป๋าหมดนี่ก็จักแม่นนอนยามใด จักแม่นลาวเก่งหลายพี่น้อง ลาวตื่นแต่ตี 4 พู้นเด้ลาว ว่าแม่ติ๋มก็บ่เก่งเท่าลาวดอก แต่ว่าก็เอาตามอัธยาศัยเจ้าของที่ไหวนั่นล่ะ ถ้าบ่ไหวก็บ่ฝืน ถ้าไหวแล้วก็อยากเฮ็ด คัน ได้ถ่ายแล้วมันก็อยากต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากขาดตอนขาดตองล่ะ เก็บบรรยากาศหน้าเวที อันนี้คือการ ขนเวที เก็บข้าวเก็บของ เก็บเหล็กเก็บทางขึ้นรถนะคะ สิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิ้นเดือนแล้ว วันที่ 31 ก็สิ้นเดือนแล้ว ผู้ลางคนก็เฮ็ดงานได้เงินเดือน ผู้ลางคนเงินเดือนก็ได้เป็นเงินทอน โอ้ย สู้ๆ เด้อ ผู้ลางคนก็ได้ส่งบ้าน ได้เสียค่างวดรถ เสียค่าโทรศัพท์ เสียค่าห้องที่เช่า แต่ว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินการไป มันก็ต้องสู้ ชีวิตต้องสู้นะคะ ถ้าหากว่าชีวิตเราไม่สิ้น เราก็ต้องดิ้นกันต่อไป เหมือนแม่ติ๋มนี่แหละ เหมือนทุกๆ คน เหมือนทุกสายงาน ก็ต้องสู้ ขอบคุณในทุกกำลังใจก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ข้อสำคัญกะอย่าเฮ็ดให้ใจเจ้าของล้ม ถ้าใจล้มทุกอย่างก็คือล้ม ทุกอย่างมันต้องมีกำลังใจ ทุกอย่างมันต้องมีเป้าหมายของมันนะคะ แม่ติ๋มขอเป็นกระบอกเสียง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้ต่อสู้ต่อๆ ไป อย่าล้ม อย่าท้อ อย่าถอยเด้อพี่น้องเด้อ ท้อได้เป็นบางครั้ง แต่ว่าอย่าถอย ชีวิตมันต้องดำเนินการต่อไป ติ๋มก็อยู่ได้ย้อนกำลังใจ ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัย เหมือนพ่อแม่พี่น้องให้เป็น FC หรือว่าพี่ๆ น้องๆ ลุงๆ ป้าๆ เอื้อยๆ ลูกๆ แม่ติ๋มสู้ๆ เด้อ แม่ติ๋มอย่าท้ออย่าถอยเด้อ แม่ติ๋มถ่ายคลิปเฮ็ดโลด ถ่ายอันใดก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่น โอ้ย จะแม่นดีหลาย จะแม่นดีใจแฮง อ่านทุกคอมเมนต์ อาจจะบ่ได้ตอบ แต่ว่าแม่ติ๋มก็อ่านทุกคอมเมนต์เด้อ อยากอ่าน คอมเมนต์ขึ้นมาให้อ่านแหน่ ยามถ่ายคลิป ก็ขอบคุณหลายๆ ก็ดี บางบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อเนื่องนะพี่น้อง มีเทื่อละห้าหกคอมเมนต์ เดี๋ยวนี้ 30 40 100 กว่า 60 70 80 โอ้ย นั่นคือกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ แม่ติ๋มเห็นแม่ติ๋มก็กดถูกใจแล้วก็กดหัวใจให้ มันก็คือหัวใจที่ล้นเปี่ยมไปด้วยคุณความจริงนะ ความจริง ความจริงก็คือความจริงนะคะ เฮาบ่ได้ใส่หน้ากากหลอกกันเด้พี่น้อง คือจั่งพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องมีความจริงใจให้แม่ติ๋ม แม่ติ๋มก็มีความจริงใจให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้เจริญรุ่งเรือง บ่อยากถ่ายใกล้พี่น้อง มันเสียงเล็กมาเล็กเสียงปาง เฮาถ่ายไปนะ ย้านติดเหลืองนะ ติดเหลืองซั่ว ยูทูบเพิ่นสิพิจารณาให้ ช่วงหนึ่งแม่ติ๋มถ่ายมันติดเหลือง เพื่อเขาเจ้าสิปล่อยออกมาก็ลุ้น ย้านมันเป็นคลิปเสียเนาะพี่น้องเนาะ มันเหมือนเป็นความรุนแรงจั่งซี้นะ แม่ติ๋มก็เลยถ่ายไกลๆ เอา โอ้ย บรรยากาศสุดยอดอีหลีพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นถมบ่ทันได้แล้วดอก แต่ว่ารถคือสิแม่นเขาเจ้าไปธุระหรือเปล่า ถมบ่ทันได้แล้ว อันสาหม่องอันหน่วยที่พ่อใหญ่แหลมมันปล่อยปลานี่ก็เพิ่นก็ถมแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลาก็สิแม่นเอาขึ้นมากินแล้วติ ตัวบ่เอาขึ้นมากินก็สิแม่นอยู่ใต้ขี้ดินนั่นล่ะ ถมแล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เป็นเลยนะคะ บรรยากาศรอบโดมในเช้านี้ เสียงลมพี่น้อง ลมพัดผ่านโทรศัพท์ดังดีดีอยู่นี่ ลมแล้วก็อากาศก็แล้วก็ครึ้มๆอยู่ นี่คือหน่วยพลังงานของเรานะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ติ๋มก็ได้ ผู้ถ่ายคลิป ผู้เบิ่งคลิป ผู้กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ก็เป็นอย่างบุญอย่างคุณหลายพี่น้อง จะแม่นดีหลาย คลิปนั้นก็บ่อึดบ่อยากดอก บ่อึดแต่ผู้ถ่ายดอก แต่ว่ามันก็เป็นนำผู้เว้า ผู้ลางคนก็มักแม่ติ๋มเว้า ถ่ายหยังก็เบิ่ง จะแม่นเว้าม่วน จะแม่นเว้าดี โอ้ย แม่ติ๋มก็ ถ่ายทีแรกก็เว้าบ่เป็นดอกพี่น้อง ก็เว้าเป็นแหน่อยู่ มันอยากอายสิเว้า อันเที่ยจับกล้องขึ้นมาจ่มผู้เดียวก็ โอ้ย เขาก็สิว่า โอ้ย ลาวเป็นบ้าบ่ สิว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เซาอายแล้ว บ่อายแล้ว เว้าก็เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ ก็บ่แม่นเว้าเก่งซื่อๆเด้พี่น้อง แม่ติ๋มก็มีความจริงใจอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สัมผัสเอาเบิ่งเอา ทุกคน การเว้าการจาในการถ่ายมันก็สิบ่คือกันเนาะ ถ่ายอาจจะถ่ายอันเดียวกันอยู่ แต่ว่าการบรรยายมันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคนละคนนะคะ แม่ติ๋มก็สิเป็นของแม่ติ๋ม สไตล์ของแม่ติ๋มก็สิเป็นแบบนี้ ก็สิเป็นแบบว่า ใน สิเป็นฉายา ยูทูบย่อง จั่งไอ้การใช้จั่งซี้นี่ จับกล้องขึ้นมาก็สอนความเฮา ย่อง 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 เฮ็ดดีดี เฮ็ดคือ คือ ก็อยู่ได้นำมันอ้ายเพิ่นนั่นล่ะ อยู่ได้นำเพิ่น เพิ่นหยอกเพิ่นหยังก็ โอ้ ก็จั่งว่ามีความสนิทสนม จั่งป๋ามดจั่งซี้ก็ลึงแก่นกัน ลาวก็ส่ำพ่อเนาะ แต่ว่าหั้นเอิ้นว่าพี่ เรียกแกพี่มด พี่มด ป๋า ลาวบ่มักให้เอิ้นป๋าดอก แต่ว่าผู้อื่นเอิ้นป๋าเลย ป๋ามดอยู่ยาว ลำเพลิน Official นะคะ อันนี้ก็เทแล้วเมื่อวานนี้ ใกล้จะเป็นความจริงเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ นี่ เทแล้วเรียบร้อยแล้ว ผู้มุงก็สิต่างหากเด้ ทีมมุง มุงหลังคา แล้วก็ก่ออิฐก่อปูนต่างหาก ทีมเทก็ต่างหาก ทีมถมดินก็ต่างหาก นี่เพิ่นเฮ็ดงานเป็นแท็กทีมกันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ บอสโจก็ โอ้ย ให้เจริญรุ่งเรือง ตายเพื่อองค์กร ลูกน้องก็อยู่เพื่อองค์กร แม่ติ๋มก็ฮักองค์กร เมื่อวานนี้ก็เห็นห้องน้ำสกปรกก็มาล้างห้องน้ำ ล้างห้องน้ำก็บ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่าเฮาก็ล้าง อัน แบบว่ามันสกปรกน่ะเนาะ ก็เฮ็ดซอยพ่อบ้าน อันใดพอเบาแฮงแม่ติ๋มก็เฮ็ด ลางเทื่อพ่อบ้านลาวก็เฮ็ดหลายหน้าที่เนาะ พ่อบ้านสมหมายก็ได้ ทุกอย่างก็คือทำเพื่อองค์กรนะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจ โอ้ย จักสิเว้าไปจั่งใด จักสิสรรหาคำใดมาเว้า ค่อยสิสละสลวยดีเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหมดพี่น้อง ปลาหมด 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 100 คลิป แซงกานต์ชัยแล้วปลาหมดก็ได้ คักลาว ลาวเว้าดูเว้าดีเด้ ลาวบ่คือแม่ติ๋ม <laughs> แม่ติ๋มก็เว้าบ่เก่งปานใด อ่ะพี่น้อง ขอบคุณในทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้แม่ติ๋ม หรือว่าติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official เด้อ อยากมีอีกช่องทางหนึ่งที่หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ แม่ติ๋มก็อยู่ได้นำพ่อแม่พี่น้อง FC ให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย หรือว่าทุกๆ สิ้นจากการเดินทาง การงานการเงินก็เจริญก้าวหน้ากันแล้วกัน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ